นายเก้ามาให้อาหารปลา มาไฮ่มานา วันนี้วันหยุดครับ ฟ้าครึ้ม ตกแต่เช้าครับ ตกรินหน่อยหนึ่ง สงสัยมื้อแลงก็สิตกอีกอยู่ มีปลาไหมล่ะเก้า
มี
วันนี้แม่ตกปลาได้เยอะเลย โอ้ ปลามันก็พอมีอยู่นะ ไหนดูดิครับ มีปลาไหม ตกปลา โอ้ ได้หลายครับ ได้หลาย ปลานิล ปลานิล ปลาตะเพียน ปลานวลจันทร์น้อย ปลาขาวไทย ก็พอมีอยู่เลยครับ เอาเสร็จแล้วเอาของขึ้นรถเลยเด้อ
ครับ
วันนี้นายเก้ากับพ่อกับแม่มาสวน มาใส่ปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยหมากนาว หมากนาว ต้นไผ่นะครับ ที่มาปลูกไว้หว่าง 2 อาทิตย์ก่อนนะครับ ที่เฮ็ดคลิปไว้นะครับ ตอนนี้ก็ติดใบเขียวอยู่ครับ ติดแล้ว มื้อนี้ต้นหมากฮุ่ง มาซื้อกับข้าวอยู่ตลาด เพิ่นเลยหลกต้นหมากฮุ่งให้อยู่ข้างร้านเพิ่นครับ ต้นบักใหญ่แล้ว จักสิรอดบ่รอดเด้อ มันเป็นหมากฮุ่งต้นใหญ่เนาะ อันนี้เอากล้วย กล้วยพันธุ์ กล้วยหอมพันธุ์ใหญ่ๆ นะครับ เป็นพันธุ์นี้น้องเขยเอามาจากอิสราเอลครับ มาลองปลูกเบิ่ง จะหวีใหญ่ๆ นะครับ หน่วยใหญ่ๆ ตะไคร้กำลังติดนะครับเนาะ มะเขียบนะครับ อันนี้ก็ข่ากำลังแตกยอดออกมา อันนี้มาปลูกใหม่มื้อนี้ครับ เนี่ยปลูกไว้ โอ้ กำลังงามครับ ต้นมะขามที่ปลูกไว้หว่าง 2 อาทิตย์ที่แล้วครับ กำลังงามครับ ต้นมะขามยักษ์เนาะ ปลูกไว้ก็ประมาณ 16 17 ต้นครับ ตอนนี้ 16 17 ต้น แต่ว่าสิปลูกเอาไว้ถ้าขายนะครับ อีกจัก 2-3 ปี คือสิใหญ่แล้วครับ เพื่อจะได้เก็บมาก็ 6-7 ปีพู้นละมั้งครับ ครับ อยู่กลางป่าก็เอาต้นมะขามมาลงนำครับ โอ้ งามครับ ดินมันดีครับ อยู่ในป่าเนาะ อันนี้เป็นต้นพะยูง ต้นพะยูงปลูกไว้หว่างปีที่แล้วนะครับ ไฟไหม้ ไฟไหม้บ่ตายครับ เหลือแต่ตอยังขึ้นมาอยู่ครับ ต้นมะขาม อันนี้ต้นตะแบกครับ เพิ่งเอาลงมื้อนี้ครับ ลงประมาณห้าต้น ตะแบกห้าต้นเนาะ มะขาม ตะแบก นั่นพะยูงครับ พะยูง เอาลงมื้อนี้ครับ ตะแบก อันนี้ยางนานะครับ มาลงอาทิตย์ที่แล้ว มะขาม โอ้ กำลังงาม ตะแบกก็ลงมื้อนี้นะครับ ต้นหยังน้อนี่เนาะ ครับ ทั้งหมดก็ต้นตะแบก ต้นพะยูงครับ ปลูกไว้หลายอยู่ครับ ตอนนี้คือสิรอดอยู่ครับ ใหญ่ครับแล้ว หดหยังก็บ่งามอะ ซักผ้าก็แทบสิบ่มีฟอง ข่าน้อย ข่าน้อยสิย้ายไปพุ้นจะเคิ่งอยู่ดอก ข่าน้อย เขียวเสวยนะครับ อันนี้ปลูกได้ปีกว่าแล้วครับ เกือบ 2 ปีนะฮะ ต้นมะนาว มะนาวไผ่กิมจูครับ ไผ่กิมจู อันนี้เป็นต้นสำหรับสระผมนะครับ สระผมหงอกให้เปลี่ยนเป็นสีดำครับ แต่ต้องสระอยู่เรื่อยๆ นะครับ ถ้าขาว ขาวเมื่อไหร่ก็สระใหม่นะครับ นี่เอามาปลูกของแม่บ้านนะครับ นี่จะเป็นตะไคร้นะฮะ ตะไคร้ ข่า มะละกอนะครับ มะละกอ ดินที่นี่มันเป็นดินออกจืดนะครับ ดูจากน้ำนะครับ น้ำนี่เป็นด่าง ถ้าเอาน้ำมารดต้นไม้ในบ่อเนี่ย ต้นไม้มันจะไม่สวยนะครับ มันจะไม่โต เนี่ยแก้ก็คือใส่ปุ๋ยนะครับ ฉีดฮอร์โมนช่วยด้วยนะครับ วันนี้ก็เอาฮอร์โมนมาฉีดด้วยครับ สิมาปลูกผักหวานนะครับ ซื้อผักหวานมา ต้นละ 20 บาทครับ หน่อย ฉีกเลยก็ได้ก้าว ฉีกปลูกข้างต้นจิกครับ ต้นจิกต้นฮัง นี่ครับ ก้าวยก เอายกขึ้นนิดหน่อยลูก เดี๋ยวมันจะแตก อ๋อ อุ๊บ ใกล้ละ ใกล้ละ โอเค วางลงตรงๆ วางลงตรง แล้วก็เอาดินลงด้วย มันเป็น ครับ นายเก้าปลูก ถุงละสองต้นนะครับ ครับ หลุมที่สองครับ ยกลงไปทั้งนั้นเลย ไม่ดินแตกแล้ว เอาเก้า ปลูกต้นผักหวานเอาไว้จะกินครับ พอหมดฝนฮอดหน้าหนาวหน้าแล้งก็สิได้เฮ็ดน้ำนะครับ ท่อน้ำลงไว้ เอาเสียมไหม เดี๋ยว นะครับ ปลูกข้างต้นไม้ครับ เป็นพี่เลี้ยงต้นไม้จิก ต้นจิกครับเนี่ย ต้นจิกทั้งสองต้นเลย ปลูกแล้วเหยียบข้างๆให้แน่นเด้อ นายเก้า ตีนเหยียบลูก พอแล้วมั้ง เหยียบได้แล้ว ตีนเหยียบด้านข้างให้แน่น เออ กดลงไปเลย กดข้างๆก็ไปอีก เออ กดแน่นๆ เอาละ เอา เหลืออีกสองต้นทีนี้ หลุมที่สาม อยู่ใกล้กันครับนี่ต้นหนึ่ง เพื่อบ่รอด เพื่อรอดนะครับ เอาลงไปเลยนะเก้า แฟบ เอา ใกล้แล้ว เสร็จแล้ว นี่จะ 4 โมงเย็นแล้ว มาตั้งแต่มาฮอดพี้เกือบ 10 โมงครับ จากบ้านมาสวนประมาณ 10 โล บ้านอยู่ในเมืองนะครับ เหยียบแน่นๆ เอาดินมาใส่อีก ต้นสุดท้ายครับ ปลูกอยู่จุ่มเดียวกันหมดครับเนี่ย หนึ่ง สอง สาม เอาอย่าเหยียบเลยต้นนี้เด้อ สาม สี่ ลงหลุมนี่ครับ เพื่อรอดบ่รอดนะครับ เพราะปลูกเพื่อนำครับ วางลงใกล้ๆกัน ถ้าดึงออกจะแตก เออ โอ้ย อย่ามันแตก เอาดิน กวาดดินเข้ามา อุ๊ หมด อันนี้เบี้ยพันธุ์ผักหวานครับ ซื้ออยู่ร้านเพาะชำ ต้นละ ถุงละ 20 บาทครับ ถุงหนึ่งมีสองต้นเนาะ เป็นพี่เลี้ยงกัน ถุงหนึ่งมีสองต้นนะครับ ปลูกไว้สี่หลุมบัดนี้ ข้างต้นจิกอยู่นาครับ